สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยมัดรวมนะคะโพดโพวงโมสมโอนะคะพี่น้อง หนึ่งสองถ้ามาชุดวินนะคะสายวิ่งนะคะหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะเนาะพี่น้องมาสองเด้งนะคะ ห้าก็มาคู่เดียวนะคะตัวเดียว ก็มาสามห้าอยู่เนาะสามห้าพี่น้องดูจะเข้าจะมาสามเก้าก็ไม่มา โอ้ยเนาะ จะมาหนึ่งสองก็มาหนึ่งเขียนหนึ่งเจ็ด เด่นนะมาหมดเลยนะคะเด่นหนึ่งเด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ก็จะมีสองศูนย์เด่นหนึ่งก็จะมีสองหนึ่งหนึ่งสองนะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะมาแต่เบิ้ลนะคะพี่น้องสามสามนะคะ คู่เดียวนะคะนอกนั้นก็หลุดแต่ตัวเลขก็น้อยมากเนาะพี่น้องโอกาสเข้าก็ยากโอกาสหลุดก็ง่ายเนาะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ เมื่อวานนะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะโพสต์โพได้แนวทางทูบน้องนะคะน้องสุสานนะคะได้เต็มๆเลยนะคะ โพสต์โพบุงโมสมโอนะคะน้องก็ให้เข้าอยู่ห้าสี่เนาะแล้วก็มารัฐบาลลาวพัฒนาก็ ก็เข้านะคะเข้าเอ่อหกตัวหน้านะคะ น้องให้เนาะห้า ห้าหกนะคะ แต่ไม่ได้เข้าตัวกลางกับบนเนาะเสียดายอยู่นะคะแต่ก็มาถ้าเป็นบ้านแอดมินนะคะก็จะจับตัวหน้านะคะเป็นเกณฑ์ล่างนะคะแล้วก็ตัวท้ายสุดเป็นเกณฑ์บนเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสอง มีเก้ามีแปด มีสาม แล้วก็มีหกนะคะแล้วก็สี่ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ เก้ากับสี่นะคะ ก็จะมี เก้า สี่ สี่ เก้านะคะ ห้า สี่ สี่ ห้า แล้วก็จะเป็น สองเก้าเก้าสองนะคะแอดมินขออนุญาตแปลงร่างนิดนึงนะคะ บางทีแปลงร่างแล้วก็มานะคะพี่น้อง ให้แค่นี้พอนะคะ เข้าก็เข้าเนาะพี่น้อง หลุดก็หลุดนะคะ เลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้าก็ยาก โอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินไม่ให้เยอะนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ หนึ่งหก หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้านะคะ ตัวนี้ ไปชุดกันนะคะ แปดเก้านะคะ อันนี้ชอบจริงๆนะคะ แปดเก้า แปดเก้า แปดหก แปดเก้านะคะ ก็จะเป็น สามแปด ก็จะเป็น สองแปดนะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม แปดแปดนะคะ ก็จะเป็น เก้าเก้านะคะ เบิ้ล ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น ชุดเด่นหมดเลยนะพี่น้อง ชุดเด่นชอบหมดเลยนะคะ ชุดเด่น ปากกาก็ไม่มีแล้วนะคะพี่น้อง โปโปโมโตโบนะคะ ไม่ใจร้ายกับแอดมินจังเลยนะคะ ชุดเด่นชอบหมดเลยนะคะ ชุดกันชอบ แปดเก้าเก้าแปด นะคะ สำหรับใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ S O นะคะ D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ เก้าเก้า เนาะ เดือนนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ แนวทางทูบเราก็มีแค่สามตัวเลขแค่นั้นนะคะ ทูบเดียวแท่งเดียวนะคะ นอกจากจะมีรัฐบาลลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ เราก็จะให้เป็นเพิ่มสองเล่มนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามาก็จะมีแนวทางสุสานนะคะ แล้วก็แนวทางตะไคร่เนาะ ก็มาตลอดอยู่นะคะ ไม่เคยหลุดเนาะ ไม่ค่อยได้หลุดนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย แอดมินอาจจะพูดผิดพูดถูกนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะ ลืมบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะโดยโดยเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า